ตอนนี้ก็มาถึงวัดบ้านปากแซงแล้วนะคะ มาสักการะบูชาวัดพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ ที่มาสักการะกันทุกๆปีนะคะ แต่ว่า2ปีที่ผ่านมานั้นไม่ได้จัดนะคะ เพราะว่าจากสถานการณ์โควิด ปีนี้ก็จัดปกติแล้วก็ได้มาสักการะบูชานะคะ ขอให้ลูกหลานครอบครัวข้าพเจ้า สุขภาพแข็งแรงมีความสุขมากๆนะคะ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยทุกเส้นทาง พาตึงตังตีไม้ก็แบบหนักมาก เสร็จแล้วก็พามานั่งรถไฟนะคะ ตึงตังบอกว่าอยากนั่งรถไฟเต้นใหญ่เลย ชอบใจใหญ่เลย ยายก็กระซิบหลานนะคะ กลัวว่าหลานจะตกให้จับดีๆนะ ไปเลย ราคาก็ 40 บาทต่อคน เขาก็จะให้นั่งอยู่ประมาณ 7 รอบนะคะ นี่พี่ออโต้ก็มาขึ้นรถไฟเหาะนะคะ อยากเล่นมาหลายปีแล้วนะคะ ก็ไม่ได้เล่น ไม่กล้าขึ้น มาปีนี้ก็อยากจะขึ้นเล่นก็เลยลองดูนะคะ เนี่ยมันก็จะน่ากลัวตอนที่มันโค้งเหวี่ยงแบบนี้นะคะ เขาก็จะชอบนะคะ ต่อไปก็จะพาไปเล่นดึงๆนะคะ ต่างๆออโต้ที่พลาดไม่ได้ก็คือดึงๆ เล่นประจำทุกที่ทุกงานที่มีดึงๆนะคะ ยายหัวเราะชอบใจ ที่ออโต้กระโดดแล้วตึงตังขึ้นยืนไม่ได้นะคะ ก็ชอบแกล้งน้องไม่ให้น้องยืน ตึงตังก็จะยืนไม่ได้ เวลาล้มเล่นแบบนี้ก็อันตรายเหมือนกันนะคะ ถ้าลงผิดท่า แขนขาคออาจได้รับอันตรายได้นะคะ ก็อยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่บอกน้องๆด้วยนะคะ ทีนี้ก็พามาปาบอลค่ะ บอลปากระป๋อง อันนี้จะต้องทำให้ร่วงทั้งหมด 3 ใบนะคะ ยายไม่เคยเล่น มาเล่นครั้งแรกก็สนุกกับเด็กๆหลานๆนะคะ บอกว่าอยากมาเล่นอีกรอบค่ะล่าสุด ก็ตกลูกละ 20 บาทนะคะ แต่อันนี้เขาให้ 6 ลูก 100 ปาเมื่อกี้นี้เขาบอกว่าเราผลักเราดันนะคะ เขาเลยไม่ให้ก็เลยให้ปาใหม่ ยายบอกว่าโอ้ยเล่นไม่ได้หรอก อันนี้ยายก็ปาลงได้แค่ 2 อันนะคะ เหลืออันหนึ่งเขาก็ไม่ให้ ตอนนี้กำลังบอกเทคนิคการโยนนะคะ และเราก็ลุยเลยค่ะ ว่าจะได้หรือไม่ สุดท้ายก็ลงนะคะ เล่นได้ตุ๊กตา 1 ตัว